สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าบอนสีตัวนี้เลยซึ่งเป็นบอนสีไทยที่เพชรรักมากที่สุดเลยตัวหนึ่งนะครับรักมากจริงๆเลยตัวนี้เพราะว่าด้วยลักษณะนะครับแล้วก็เสน่ห์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็กินตานะครับอ่ากินตากินใจกินอะไรก็ไม่รู้นะครับบาดตาบาดใจอ่ะเนาะนะครับอันนี้ก็คือเจ้าไก่ราชาวดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นต้นไซส์กลางนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังกัดสีไม่หมดครับเพราะบางคนเนี่ยถ้าอยู่ในแวดวงของบอนสีเนี่ยนะครับรู้จักไก่ราชากันดีถ้าต้นเขาแก่เนี่ยแล้วก็กัดสีเยอะเนี่ยแทบจะทั้งใบนะครับจะเป็นสีชมพูเหลือบขาวแล้วก็เขียวหน่อยๆคือแบบมีเสน่ห์มากเพื่อนๆเหมือนเพชรจรัสเลยนะครับอ่าก็คือแบบเตะตาเตะตาต้องใจมากๆนะครับอ่าทีนี้เพชรจะมาชวนเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับลักษณะเด่นนะครับของเจ้าตัวบอนสีไก่ราชาวดีว่าเขาเนี่ยมีลักษณะเด่นยังไงทำไมหลายๆคนถึงใฝ่หาแล้วก็ราคาเขาเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆราคาค่อนข้างสูงยิ่งตัวที่กัดสีเต็มใบเนี่ยยิ่งแพงมากๆนะครับอ่าแต่ไม่ได้ว่าแพงสู้กับอ่าพวกลูกไม้ใหม่หรือว่าไอตัวที่เขาคิดคิดขึ้นบลีดขึ้นมาใหม่หรอกนะครับอ่าแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างสวยขึ้นอยู่กับลายใบของเขาที่กัดได้นะครับอ่าอันนี้ก็จะมีเพชรอยู่มีอยู่ตัวเดียวแล้วก็เพชร เอฟ ลูกมาเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็ เอฟ หัวมาผ่าด้วยนะนะครับอ่าอันนี้ก็สังเกตง่ายๆครับความแตกต่างเนี่ยเขาความแตกต่างสังเกตง่ายเพราะเขาเนี่ยจะกัดสีตั้งแต่เด็กเลยนะเพื่อนๆตัวนี้เป็นไม้ที่แบบกัดสีเร็วมากเดี๋ยวเพชรจะมีตัวเล็กให้ดูนะครับตัวนี้ตอนนี้อธิบายตัวใหญ่ก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากหรอกเป็นไซส์กลางนะครับอ่ามาดูกันลักษณะที่สำคัญของเจ้าบอนสีนะครับไก่ราชาวดีนะครับอ่าดูตัวแรกนะครับที่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสะดุดตามากที่สุดก็คือใบของเขานั่นเองนะครับอ่าใบของไก่ราชาวดีนะครับจะเป็นทรงคล้ายๆกับรูปหัวใจเหมือนกับบอนทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่เป็นทรงยาวหน่อยนะครับอ่าจะเป็นทรงยาวๆนะครับอ่าก็สวยนะเพชรว่าเนี่ยมีความน่าหลงไหลมากๆเลยนะครับอ่าสะดือนะครับเรามาดูสะดือนะสะดือก็คือจุดกลาง ขอไปครับพอดีพูดมาหลายคลิป <laughs> นะครับสะดือของไก่ราชาเนี่ยจะเป็นสีสีอะไรนะเพื่อนๆถ้าบ้านเพชรเนี่ยจะสีเรียกว่าสีเลือดหมูนะครับก็คือสีแดงแต่ไม่ใช่แดงสดนะครับจะเป็นสี แดงแบบแดงแบบเข้มๆอ่ะเพื่อนๆแดงแบบดำๆอ่ะถ้าเหมือนกับคนก็คือกระอักเลือดอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะครับอ่าเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวไปซูมให้เห็นใกล้ๆเห็นไหมนะครับสะดือของเขาเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับจะเป็นแดงๆนะครับแดงสีเลือดหมูอะไรเพื่อนๆนะครับอ่าทรงใบ ทั่วใบเนี่ยพื้นของเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ ปกติจะเป็นสีเขียว เขียวอ่อนก็ใบใหม่ เขียวแก่ก็ใบเข้มนะครับ อ่า สีเขาสวยจริงๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตัวพื้นนะครับ พื้นเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับพื้นของก้านปลาย ก้านปลายก็คือก้านปลายก็คือที่ไม่ใช่เป็นจุดตรงกลางใกล้ๆสะดือนะครับ ถ้าใกล้ๆสะดือเนี่ยเขาก็จะมีสีเดียวกันกับจุดสะดือนะครับ ก็คือสีเลือดหมูหรือว่าน้ำตาลเข้มๆนะครับ อันนี้นะ แต่ถ้าเป็นปลายๆก้านกระดูกเนี่ย ปลายๆกระดูกเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวๆ เป็นพื้นเดียวกับสีของใบครับ เป็นเสน่ห์ของเขานะ อ่า นะครับ อันนี้คือกระดูก อ่า กระดูกก็คือเราเรียกว่าอะไร เส้นใบอะครับ อ่า เส้นใบเส้นแกนหลักนะ อ่า นะครับ แล้วก็ตัว ปลาปลายเหมือนของเขาที่เราเรียกว่ากัดสีนะครับเพื่อนๆ สีของเขาจะกัดแบบไม่ซ้ำ ดังนั้นลักษณะเด่นของเจ้าบอนสีราชาวดีไก่ราชาวดีเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ของเขาตรงที่เขากัดสีมันไม่ไม่ซ้ำลายกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แล้วก็กัดสีสวยมาก ตรงสีที่เขากัดเนี่ยจะเป็นสีพื้นจะเป็นสีที่แบบมีลักษณะเฉพาะเพื่อนๆนะครับ อ่า จะเป็นลายสีอาจจะเป็นสีชมพู เป็นสีแดง เป็นสีขาวอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ยังกัดไม่หมดนะครับเพื่อนๆอ่า ค่อนข้างที่จะสวยฝนมา นะครับ อ่า เพชรขอเล่นคลิปหน่อยก็แล้วกันฝนตกเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้คือบนหน้าใบพื้นใบของเขาหูของเขาจะยาวครับเพื่อนๆนะครับ อ่า ตรง ตรงนี้นะครับ ก็คือร่องหูเนี่ยจะสีเหลือบเดือบแดงก็คือขอบร่องหู ส่วนก้านจะเป็นก้านดำๆนะครับ แต่ไม่ใช่ดำสนิทนะเพื่อนๆ จะเป็นดำแบบมีลายๆนะครับ ลายๆสีแบบ อ่า ออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อันนี้หลอดใหม่นะครับ อ่า คลิปนี้ฝนตกมากนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเด่นของตัวเจ้าบอนสีนะครับ ไก่ราชาวดีนะเพื่อนๆนะครับ เพชรต้องขออาจจะต้องขอเล่นคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เล่นคลิปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าฝนตกเพื่อนๆไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับ อ่า อันนี้หลบมาในที่ร่มแป๊บหนึ่ง เพชรมีตัวเล็กไหนแล้วอ่ะ เนี่ยนะครับ อันนี้ที่เพชรผ่าหัวไว้เพื่อนๆนะครับ อ่า ผ่าชิ้นนะครับ หัวเจ้าบอนสีไก่ราชาวดีไว้เห็นไหมเพชรบอกแล้วว่าเขาเนี่ยบางใบเนี่ยออกมาเนี่ยเขาก็จะอันนี้ไม่อันนี้จะไม่มีกัดสีนะ แต่ใบสังเกตว่าจะน่ารักน่ารักครับใบของเขาเนี่ยนะครับ คือสังเกตได้ตั้งแต่แรกออกมาเลยเพื่อนๆจะรู้ได้ไหมว่าตัวไหนเป็นไก่ราชาวดีอะไรอย่างเงี้ยเพชรว่าดูง่ายนะ ดูใบของเขาครับน่ารักน่ารักมนๆนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะกัดสีเลยครับอ่าใบที่สองก็กัดสีแล้วนะครับอ่าเห็นไหมบางใบเพื่อนๆนะครับกัดสีตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับตั้งแต่แรกออกใบแรกเลยนะครับอ่าก็ถือว่า เป็นลักษณะเด่นนะ <laughs> นะครับ อ่าก็ค่อนข้างที่จะวันนี้รู้สึกว่าฝนฟ้าไม่เอื้ออำนวยนะนะครับอยู่ไกลมันอยู่ข้างนอกกับเพื่อนๆนะครับ อันนี้หน้าหน้าโทรศัพท์ฝั่งนี้เปียกหมดเลยนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับเพชรก็อยากจบแบบสวยๆนะเออฝนมันตกนะครับอ่า ฝนสงบให้ละให้แล้วนิดนึงนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่า บอนสีไก่ราชาวดีเนี่ยนะครับเพชรว่ามันไม่ไม่ค่อยจะซ้ำกับอันอื่นนะดังนั้นลักษณะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแยกง่ายครับไม่ไม่ไม่มันมีความแตกต่างชัดเจนนะครับอ่าดังนั้นเพชรว่าเป็นบอนสีที่แยกง่ายแล้วก็สวยด้วยนะครับเป็นไงบ้างบ้างเป็นไงบ้างเพื่อนๆนะครับอ่าลักษณะ นะครับสีสันของเจ้าไก่ราชาวดีนะครับชวนให้เพื่อนๆหลงไหลไหมเอ่ยนะครับเพชรว่าเพื่อนๆก็ไม่ไม่ได้แตกต่างไปจากเพชรหรอกนะครับพอเห็นเนี่ยก็แน่นอนต้องหลงไหลแน่แท้นะครับเจ้าไก่ราชาวดีนะครับอันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดคุยนะครับลักษณะเฉพาะของไก่ราชาวดีนะเพื่อนๆนะครับอ่าสวยงามมากๆอันนี้ยังกัดสีไม่เต็มนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูแบบกัดสีได้เต็มจากอินเทอร์เน็ตได้ของเพชรมีเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็เลยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับได้เท่านี้อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยสั้นๆนะครับเพื่อนๆนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนกันสั้นๆนะครับเกี่ยวกับลักษณะของเจ้าไก่ราชาวดีนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยอันนี้ผู้นะครับทำคลิปเนี่ยนะครับเป็นพูดด้วยประสบการณ์ที่มีอันน้อยนิดนะนะครับหากเพื่อนๆมีอะไรติชมนะครับก็สามารถเม้นมาได้ใต้คลิปเลยนะครับอ่าแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้กันและกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปที่ช่อง โนอาห์การ์เด้น พยายามพยายามนะครับอ่ารังสรรค์นะครับตั้งใจมากๆที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับต่อไปไม่มีที่สุดเลยเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้เพชรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ